พันอะไร
แก้ม ไปกิน
สวัสดีค่ะเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งตังมาให้น้องวายุนะคะ
เป็นอาหารให้เรา
เป็นค่าอาหารของน้องวายุนะคะ
วันนี้เรามาดูการให้อาหารน้องวายุกัน
วันนี้ วันนี้เรามาดูการให้อาหารน้องวายุกันค่ะ
เริ่มจากอ้อย กล้วยก่อนอ้าว
ให้เลยให้เลย เอาเลยเลย
วันนี้ฝนตกด้วย
ไม่บอกอีก
ให้ไปทีละคน ให้นิดไปเรื่อย
ไปให้ไปหนูตี
นี่ไม่ มันไม่กินอ้อยแล้วมัน
ต้องไปนอกบ้านอันตรองเธอ
ให้มันให้มันให้
หนูอยากให้เราวิ่งออก
มันไม่มันไม่ทำอะไรหรอกให้มันเลยให้มันเลย
ให้แล้วดึงคืน
ถ้าน่าจะใช้ยังไง
ให้แล้วดึงคืนก็จะโมโหนะลูก ให้แล้วคือให้
ไหน
ให้ก็ให้เขาไปเลยถ้าให้แล้ว
วายุ
เดินมาใกล้ลูก
ให้แล้วดึงออกเขาโมโหนะลูก
อย่าวิ่งไปวิ่งมาดิ
ไอ้แก้มครับ
เออ
เออ
วายุ
ช้างกินแตงกวา
จะซอยเมที่กันบาท
ฝนตกแล้ว
ให้เขากิน เดี๋ยวให้เขากินก่อน
เพลง
เฮ้ยกินกลับ
กระโอย
มีมีมีออกอาการน้ำโหด้วยไม่ทันใจ
เออใหญ่ตัวเพลงเพลงไป
เพลงก็พูดสิคะ
พูดเพราะเพราะ
นี่นะคะเราก็จะให้อ้อย
วันนี้ วันนี้ควานน้อยก็มาคบกันทั้งสองคนเลย
วันนี้ควานน้อยก็มาโคกันทั้งสองคนเลย อันนี้เราก็จะให้
มันถ่ายเป็น
กล้วยน้องวายุก่อนนะคะ
เป็นกล้วย
อ้าวน้องวายุไปทำงานทำไมถ้ามาเราจะให้น้ำ
ถ้าให้คนไหนก็ให้ไปเลย
เพลงโซเบียดเพลง
นะคะ
ทองจะมากินออกหมดแล้ว
ก็จะเป็น
ของลูก
อันนี้เขาเลยค่ะ
ดูสิคะ
ไล่
ไอ้ก็บอกเลย ไอ้บอกเลย
เดิน น้องวายุเกิดอาการโมโหนะคะควัน
เออแก้ม
วัน
เกิดอาการโมโห
ปากตัว
ไม่ทันใจ คนให้อาหารไม่ทันใจ
รถไม่กินแตงกวา
จะโมโหนิดหน่อย
กินเยอะไป
วายุไม่กินแตงกวา
อ๋อเขาไม่กินแตงกวาลืม
ให้เทวริสก่อนนะคะเดี๋ยวเขาไม่เท
ไม่น่านะเดี๋ยวนี้
พี่เล็กไปไหน
เอ็ม
มาค่ะ
ฝนก็ตกหนักกันเข้า
พูดกันนะ พูดกันไงอยู่
ควานน้อยไอ้ควานช้างน้อยถ้าให้อาหารไม่ทันเขาก็จะเกิดอาการโมโหอย่างนี้แหละค่ะ
มึงแก้มนี่ค่ะ
นี่เราก็จะ
นี่เรื่องการเสน็จเลยนะโอแกน เดี๋ยวมาเสน็จเอาเวียเลย
ไม่วายุไม่กินแตงกวา
วายุไม่กินแตงกวาค่ะเขาเป็นช้างน้อยฟันเขายังอ่อนอยู่ เคี้ยวไม่ค่อยแหลก
เขาทิ้งแตงกวาเลยค่ะวายุไม่กินแตงกวา
ไอ้ไทยนี่ไทยนี่พอเนี่ยโอเค นะ
แม่จะโยนด้วย มุ่งเพื่อนเละลงมาเกษตร
ไอ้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 พอนะกาไฟจะแบบกินเลย
นี่เรื่องซี่นะ
อย่าโยนไม่ไม่ถูกก็เอาอย่างเดียว แม่ปากสั่นหมดแล้ว
เอ่อ ดูสิคะทุกคนค่ะน้องวายุน่ารักไหมที่กำลังเป็นฝนตกนะคะตอนนั้นน่ะตกตอนนี้กำลังเป็นเวลาฝนตก
คะ
นะนั่นคือว่าวายุ
ไอ้น้องวายุเขาแค้นผ่านไอ้ต้องแค้นคนให้อาหารเสื้อเหลืองนะคะ
พลายวายุอด ตัวไม่ทันแล้ว
มีอาการแค้นกัน
โอ้ยใหญ่เกิน
แยกกันเลยค่ะ
โอ้ยเอายิ้มไม่ทันใจ
โอ้แต่ก็
ไปเลยค่ะ
เฮ้ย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 
ช้างไม่ทันใจแยกกันหมดแล้วนะคะ
ก็เลยมัน
เกิดเกิดมีอาการน้ำโหคนให้อาหารไม่ทัน
ช้างแยกกันใหญ่เลยค่ะ
รู้ทันนะคะรู้ทัน รู้ทัน
เฮ้ยไปสลังโมกันเนี่ย
ก็
นั่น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 
ก็บอก
มันเป็นไอ้
เอา
ก็บอกแล้วว่าอย่าทำให้ขัดใจตั้งแต่แรกเขาก็จะจำเสื้อเหลืองไปตลอดไง
มันซี่
ความใส่
เขาไม่กินแตงกวา อายุเขาเล็กเขาคันเขาไม่ค่อยดีไงเขาตัวใหญ่
เดี๋ยวผมพาตก
เทวริสน่าจะกินอิ่มกว่าเพื่อนนะคะมีแต่คนให้เทวริสเลย
โอ้ยทำไม
เฮ้ยมันจะต้องวิ่ง
นี่ทำไมไม่ให้มายุน้อยกันคะ
มีใครตัวนี้
กลัวกลัว กลัวน้องต่อยเหรอคะ
เราก็จะให้เราก็จะเอาสามอันนะคะ
เริ่มอิ่มแล้ว ไปเขาแม่เขา
โอ้หนาวแล้ว
แตงกวา
แค่จะไปเปียกฝนมันหนาว
เขาอิ่มแล้วเขาก็จะเริ่มนิ่งนิดนึง
อืม ท่านอะไรเนี่ย
แกน ไปกิน
วายุ
เอาได้ยุ
เรา
วายุ
อ๋อวายุ
จะให้เทว
ซี่ทั้งหมด
กินกินอ้อยเขาชอบกินอ้อยเหรอ
อายุ
โอ้ลูกเรียกจอ
ไม่เอาตอนนี้เอาแต่กล้วย
มีเลือกด้วย
เอ๊ะจะดึงแขนไม่ได้เราดูทันน่ะดูดูเม็ดเม็ดข้าวโพดน้อยๆเหรอ
ชอบที่อีกแกน
รู้ทันนะคะรู้ทัน รู้ทัน
หนาว
ไม่
หนาว
ไม่กินหรอกวายุแต่ตัวเหลือง
รู้แล้วว่าซื้ออย่างอื่นมาไม่กิน
ไอ้ที่มันช่วยทีนี้
กินแต่กล้วย
วายุชอบกินแต่กล้วยนะคะ
โอ้โหอันนี้เด็กที่ไหนดิที่มันเลยตัวเรือใหญ่ไหน
พ่อเป็นลม
เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ฟันไม่ค่อยดีเหมือนตัวใหญ่ เขาก็จะชอบกินอาหารที่มันอ่อนๆและเป็นของหวานอย่างเช่นอ้อยอ้อยอ้อยที่ผ่าเปลือกออกแล้ว
อะไรแต่แบกแต่ว่าไอ้นี่สวาเว้ย อ่ะพรุ่งนี้ไปซี่เองเปร
อืมสี่สี่
นั่นเลย
ทำไมป้าไม่
ผมบอกเลย ครับ
โอเคเอากล้วยมาให้
ไม่ได้ให้เรา
อันนี้ก็เป็น
เออ
นี่ก็เป็นเจ้าของช่อง
อ่ะ
เขาก็จะซนๆหน่อย เอาทำไมกินทิ้งกินขว้างอะลูก
กินแล้ว
นิ่งแล้วอิ่มแล้ว
แต่ตัวนี้ไม่อิ่ม
ให้แม่ลูกให้แม่
ผมมี
ให้แม่บ้าง
อ้าว
เพลงเหรออ่ะ แกได้แบบหนึ่ง
เริ่มอยู่แล้วเริ่มนิ่งแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมเริ่มเลือกแล้ว
เฮ้ย ต้องพูดผิดอะไรวะแง่ ไม่พูดผิดผิดเลย
อืม
ให้พูด
ลุงกล้วยยังไม่จบเลยนะคะ
เอา
ใหญ่ถึงพลังจริง
เพลงเพลงถอยมาลูก
ฝนมันตกหนักแล้ว
อืม
ฝนตกหนักแล้ว
ถอยมา
อันนี้ฝนตกหนักไหมจ้าอะไรก็ว่าไป
ถอยมาเห็นไหม
ดูดู
อ้าว
อืม
ก็เย็นใช่ไหม เอ้าทำไมทำเงี้ยลูก
ทำไมมือป้าเปื้อน
บอกว่าตรงนี้เรียกที่นะทำดี
อิ่มแล้ว
แล้ว
มีการดึง
ตรงนี้เรียกที่ไม่ดี
มีการดึงมือ
ไม่กินก็ไม่พอ
ตรงเล็ก
อะไร
มีการดึงมือควานด้วย
เอามา นี
หมดยัง่
หมดแล้ว
ย้ายนะเราเนี่ย ดูขนเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาเล่นน้ำบ่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำโมดองเอ็มซีกัน กันเดี๋ยวน้ำโมดองเอ็มซีนะ แกเอามันก้อย
จะไปให้ลูกเก็บยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันก็ดึง
เฮ้ยยังทันอยู่
แม่
ในที่สุดก็หมดภายในพริบตา
จะเอาอันนี้ไปให้กิน
หา ผมเขาก็จะยาวนะคะเพราะว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาเล่นน้ำบ่อย
เอาให้ตัวใหญ่ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พรุ่งนี้ใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
กินใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่
กินใหม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่นะคะ
ก็ตู้มือ เดินมาเลย
ทำไมตอนนั้น
แต่ว่า
เขากินแล้วเขาชอบออกกำลังกายค่ะ